ไม่ยากเลยนะถ้าทำได้นะ <laughs> ผมบอกเสมอนะผมก็บอกเสมอถ้าแบบคนใกล้ชิดอะไรเงี้ยนะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเคยบอกในรายการอะไรหรือเปล่า หลักการผมก็ง่ายเลยนะก็คือว่า คุณมีเงินเท่าไหร่นะคุณเก็บครึ่งหนึ่ง ไอ้คราวที่แล้วนี่จะบอกไปแล้วก็คือมีเท่าไหร่เก็บครึ่งหนึ่งก็คือสมมติได้เงินเดือนมา100ใช่ไหม หักภาษีแล้วนะ เหลือ100ให้เก็บ50แล้วก็ใช้50แล้วเอาเงิน50อ่ะไปฝากแบงค์ไว้ก่อน ฝากแบงค์ไว้ก่อนนะแล้วก็ฝากแบงค์ไว้ แบงค์ไอ้บัญชีเนี้ยนะต้องไม่มี ATM ต้องไม่มีแอปมือถือ ไม่มี ATM แอปมือถือแล้วก็เป็นเงินจะเป็นเงินฝากประจำเงินออมทรัพย์อะไรก็ได้ ฝากไปเถอะ ก็หมายความว่าบัญชีนี้เราจะไม่ถอน บัญชีนี้เลย นะ ก็เก็บไว้เก็บไปนะ เสร็จแล้วระหว่างนี้ไปศึกษาก่อน ว่าการลงทุนคืออะไร ถ้าเราอยากเล่นหุ้นใช่ไหมก็ไปศึกษาเรื่องหุ้นก็ซื้อหนังสือมาอ่านก็ได้ง่ายที่สุดหรือไปเข้าคอร์สอะไรก็ได้ดู YouTube อะไรก็ดูไป นะครับ แต่สมัยก่อนเนี่ยตอนผมมันไม่มี YouTube แล้วก็มันไม่มีคอร์สด้วย นะ ก็ VI ก็ไม่มีใครรู้จัก เพราะนั้นก็ต้องซื้อหนังสือมาอ่านแล้วหนังสือภาษาไทยก็ไม่มี สมัยนั้นผมก็ต้องสั่งมาจาก Amazon มานั่งอ่านภาษาอังกฤษเอาอะไรเงี้ยหลังๆก็ค่อยมีคนแปลขึ้นมาเป็นภาษาไทย ตอนนั้นก็ต้องสั่งหนังสือมาอ่านจาก Amazon นะศึกษาอ่านแล้วก็เอามาทำ เอามาทำเนี่ยก็คือเอาเงินที่เราเก็บไว้ 50% นั่นแหละ เอามาลงทุน แต่ลงทุนครั้งแรกอย่าเอามาหมด ให้เอามา 10% ก่อนให้เอามา 10% ของเงินที่เรามีแล้วก็มาลงทุน สมมุติเราอยากลงทุนในหุ้นเราก็เอามาลงทุนในหุ้น เราอยากลงทุนอสังหาก็มาลงทุนอสังหาเราอยากเปิดธุรกิจก็เปิดธุรกิจ ลงทุนในสิ่งที่เราเข้าใจนะ แล้วก็เอาเงิน 10% มา จากเงินที่เราเก็บอะที่เก็บไปกี่ปีก็ไม่รู้นะ ก็พร้อมเมื่อไหร่ก็เอามา 10% ก่อนลง เสร็จแล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปถ้าลงทุนแล้วคิดว่าใช่ ลงทุนในหุ้นแล้วกำไรนะครับก็เพิ่มเข้าไปอีก 10% 20% อย่าเอาเงินทั้งหมดมานะเพราะว่ามันเสี่ยง ก็ค่อยๆทำไปแหละค่อยๆทำไป นะครับเงินแสนเงินอะไรเงี้ยเงินหมื่นเงินแสนไม่สำคัญ สำคัญที่ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันสร้างประสบการณ์สร้างความรู้ให้กับเรา แล้วพอเรามีความรู้มากขึ้นนะเรา
อืม
เรียนรู้จากความผิดพลาดของเราด้วยนะ ก็มีขาดทุนบ้างกำไรบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเรามีหลักการที่ดีนะ เราก็จะอยู่ได้ในระยะยาว